กระบี่มือหนึ่ง
สนับสนุนโดย ดูเม็กซ์ดูโกร
แชมพู Total Repair 5 จาก L'Oreal Paris
ตัวเฮียขา
ครับ
ตัวเฮียชื่นชอบฟังในเสียงดนตรีไหมคะ
ตัวเฮียชอบฟังเสียงดนตรีแต่ทำไมตอนถามต้องทำท่าแบบนั้นครับผู้ชายอบอุ่นอย่างตัวเฮียเนี่ยนะต้องชอบเสียงดนตรีอยู่แล้วเปียะนะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้สายลมแสงแดดป่าไม้เขวจีและต้องมีดนตรีอยู่ในหัวใจนี่แต่ถามทำไมฮะ
คือตอบมานี่เยอะกว่าน้องเมื่อกี้ก่อนอีกนะคะเนี่ย
อ้าวก็ไม่ได้ไงความโชว์ความอบอุ่นไง
คือที่น้องจะถามเนี่ยนะคะเพราะว่าน้องมีน้องคนหนึ่งค่ะเป็นเด็กอายุ7 ขวบเขาก็หลงรักเสียงดนตรีเหมือนกับตัวเฮียนี่แหละแต่ว่าเขาสามารถเล่นเปียโนได้โดยที่ไม่แพ้มืออาชีพคนใดเลยค่ะ
เดี๋ยวเด็ก7 ขวบเนี่ยนะเปีย
เดี๋ยวใช่สิคะ
คือเด็กเล่นเปียโนเนี่ยนะครับก็เคยพอเห็นมาบ้างครับแต่จะมาบอกว่าเด็กอายุ7 ขวบเนี่ยนะครับเล่นเปียโนไม่แพ้มืออาชีพเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับเปียครับมันยากครับ
นั่นไงชอบว่าเขาดูถูกคนอื่นตัวเองก็ดูถูกคนอื่นเหมือนกัน
ก็มันยากอ่ะ
ถ้าอยากรู้เนี่ยนะคะไปฟังให้ดีกับหูไปดูให้เห็นกับตากันเลยไปเลย
เดี๋ยวก่อนไปเนี่ยนะเดี๋ยวก่อนไปเลยนะตัวเฮียขอเพิ่มบททดสอบได้ไหมจะได้ดูว่าน้องเขาเจ๋งจริงหรือเปล่า
เอามาเพิ่มมา
นี่เลยครับขอเพิ่มบททดสอบนะครับให้ปิดตาและเล่นเปียโนฮะดูที่จะทำได้เปล่า
ปิดตาแล้วเล่นเปียโนเนี่ยนะ งั้นลองไปดูกันไหมลองไปดูเลยค่ะเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยลูก
ไม่ได้หรอก
อย่าลูก
ปิดตาเดินยังชนเปียโนเลยสะดุดหกล้ม
ช่วงมือหนึ่งในดวงใจ
ในวัยเด็กหลายคนต่างมีความฝันที่อยากจะทำ แล้วจะมีสักกี่คนที่จะตามหาความฝันได้สำเร็จ แต่ในค่ำคืนนี้กระบี่มือหนึ่งขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับหนุ่มน้อยที่ได้พบกับความฝันของตัวเองตั้งแต่วัยเยาว์ เขาคือเด็กชายภาสวิทย์สุจารีรัตน์ เจ้าของฉายา พี่ชาญหนูน้อยนักเปียโน ที่บอกว่าพี่ชาญไม่ผิดแน่ๆครับ เพราะว่าเด็กน้อย7 ขวบคนนี้ถือว่าเป็นพี่ใหญ่สุดของน้องๆอีก2 คน แต่เห็นอายุน้อยแบบนี้ความสามารถและผลงานของพี่ชาญไม่น้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานถ่ายโฆษณาหรือถ่ายหนังสือ น้องเขาก็ล้วนผ่านมาแล้วทั้งสิ้น แต่สิ่งที่เป็นความฝันของเด็กผู้ชายคนนี้ และเขาก็ทำมาได้สำเร็จอย่างงดงามนั่นก็คือ การเล่นเปียโนแสนไพเราะแบบนี้ครับ เรียกได้ว่าเมื่อว่างปุ๊บพี่ชาญก็จะสารวนฝึกฝนกับการเล่นเปียโนตัวนี้แหละครับ โดยมีคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้ดูแลการเล่นผลักดันอยู่เบื้องหลัง จนพี่ชาญไปลงแข่งขันเปียโนแล้วได้รางวัลการันตีความเก่งกาจมาแทบทุกสนาม
คุณแม่คิดว่าเสน่ห์ของการเล่นเปียโนเนี่ยอยู่ที่เราสามารถจะเล่นคนเดียวก็ได้เป็นเพลงบรรเลงหรือว่าเราจะร้องไปด้วยแล้วเล่นไปด้วยก็ได้อะค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่คุณแม่เลือกก็เพราะว่าการที่จะเล่นเปียโนเนี่ยเราต้องแยกประสาทของมือซ้ายแล้วก็มือขวาเล่นคนละโน้ตกันแต่เล่นไปพร้อมกันคุณแม่คิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยกระตุ้นพัฒนาการของน้องคุณแม่ก็เลยเลือกให้น้อง เรียนเปียโนตั้งแต่เด็กอะค่ะ
เอาเป็นว่าเรามาทำความเข้าใจพื้นฐานการเล่นเปียโนกันก่อนครับ เริ่มด้วยการเรียนรู้ว่าโน้ตตัวแรกอยู่ตรงไหน โดยโน้ตตัวแรกจะอยู่ตรงคีย์2ตัวนี้ครับ
ดับดับโด
จากนั้นต้องเรียนรู้โน้ต
โดเรมีฟาโซลาซี
ส่วนไปทางซ้ายเสียงจะต่ำลง
เรมีฟาโซลา
ย้ายมาทางขวาเสียงจะสูงขึ้น แหม่ นี่แค่ให้พี่ชานสอนแค่เบสิกยังอิน และน่ารักขนาดนี้โชว์การบรรเลงเลยดีกว่าครับพี่ชาน จริงๆ แล้วเครื่องเล่นดนตรีหลักที่ใช้บรรเลงเพลงนี้ก็คือกีตาร์ครับ แต่คุณผู้ชมฟังเสียงเปียโนที่พี่ชาญบรรเลงสิครับ ว่ามันคล้ายคลึงกับเสียงกีตาร์มากแค่ไหน นี่แหละครับความยากที่พี่ชาญจัดมาให้ชมเป็นอันดับแรก และเนื่องจากว่าจังหวะของดนตรีเพลงนี้เป็นแนวร็อก พี่ชาญจึงต้องเล่นให้เร็วและไวตามบีทของดนตรีโดยมือซ้ายจะทำหน้าที่เลี้ยงตัวโน้ตส่วนมือขวาจะขยี้ตัวโน้ตต่างๆไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะครับว่านี่คือลีลาของเด็ก7 ขวบ จากเปียโนขยับมาเป็นคีย์บอร์ดไฟฟ้า อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่พี่ชาญจะเล่นในงานโชว์ต่างๆ ส่วนวิธีการเล่นพี่ชาญเขาบอกว่าไม่แตกต่างกับเปียโนครับ เพลงแรกว่าจังหวะเร็วแล้วแต่สำหรับเพลงนี้บอกได้คำเดียวครับว่าห้ามกระพริบตา สองมืออวบๆ10 นิ้วสั้นๆแต่มันจะพลิ้วไหวดุจดัชนีเริงระบำถ้าพร้อมแล้ว5 4 3 2 1ดูท่าทางพี่ชาญสิครับ เมามัน จริงจัง ตั้งใจ แล้วจะไม่ให้หลงรักเด็กน้อยคนนี้ได้ยังไง โอ้โหจังหวะไขว้มือนี่สวยงามพร้อมเล่นตอบได้แบบไม่สะดุดแน่นอนจริงๆครับพี่ชาญ และแล้วพี่ชาญส่งสัญญาณเพลงจบลงไปเรียบร้อยแล้วครับขอปรบมือให้พี่ชาญจากใจจริงๆ
ตรงกลางของเพลงมันต้องไขว้มือแล้วก็ ตรงสุดท้ายมันต้อง กดโน้ตค้างเพราะว่ามี9โน้ตครับ
หัวใจสำคัญของการเล่นเปียโนค่ะก็คือว่าหนึ่งน้องจะต้องมีใจรักก่อนถ้าน้องเขารักเนี่ยการที่จะทำอะไรมันจะง่ายแล้วก็หัวใจข้อที่2คือรักและสนุกเนี่ยก็ต้องขยันซ้อมด้วย การเรียนเปียโนเนี่ยมันไม่มีทางลัดยังไงคุณต้องซ้อมแล้วก็ขยันซ้อมพยายามซ้อมให้ได้อย่างน้อยอาทิตย์ละ3วันเงี้ยค่ะแล้วคุณก็จะ ฝีมือพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
และต่อไปนี้คือบททดสอบสุดท้ายของวันนี้กับการโชว์แบบปิดตาในเพลง Hawaii 5-0 ที่ทางรายการได้ให้โจทย์ไปเพียงแค่2 อาทิตย์เรามาชมและฟังกันดีกว่าครับว่าพี่ชาญเขาจะสามารถหรือไม่ ใส่ผ้าปิดตา เช็คตำแหน่งมือ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุย คุณผู้ชมดูสิครับไม่ว่าจะไล่นิ้ววางนิ้วนี่ขนาดปิดตานะเนี่ย ทุกตำแหน่งของนิ้วที่จิ้มลงไปแต่ละตัวโน้ตยังเป๊ะเวอร์ นี่ถ้าไม่ได้ชมมาตั้งแต่ต้น บอกยังไงก็ไม่เชื่อนะครับว่านี่คือลีลาการบรรเลงของเด็ก เรามาชมกันอีกครั้งดีกว่าครับว่าการใช้ประสาทสัมผัสทั้งมือและหูให้สอดประสานเป็นหนึ่งเดียวจนบรรเลงเพลงออกมาได้ถูกต้อง เห็นแบบนี้คงไม่ต้องย้ำแล้วนะครับว่าพี่ชาญนั้นทุ่มเทและจริงจังกับการฝึกซ้อมมากขนาดไหน สุดยอดจริงๆครับ นี่แหละครับอีกหนึ่งความยอดเยี่ยมที่กระบี่มือหนึ่งขอสนับสนุนให้น้องๆหนูๆเอาเป็นตัวอย่างเพราะความฝันจะเป็นจริงได้ถ้าเราลงมือทำ ขอเสียงปรบมือดังๆให้เขาอีกสักครั้งเด็กชายภาสวิทย์สุจารีรัตน์เจ้าของฉายาพี่ชาญหนูน้อยนักเปียโน
โอ้โห ไม่มีคำบรรยายใดจริงๆนะครับ
เป็นไง
อายุ7ขวบเนอะทำได้ขนาดนี้นะไม่ว่าจะเป็นการแกะเพลงนะบรรเลงสดๆนะหรือว่าขนาดปิดตาเล่นนะอันนี้ต้องขอคารวะจากใจจริงๆนะครับพอเห็นน้องเขาแล้วเนี่ยนะไม่อยากนึกเลยอะว่าตอนเราอายุ7ขวบเนี่ยทำอะไรได้บ้างอะเปียะ ฟ้ากับเหวเลยอะเหวลึกด้วยอะ
ระดับตัวเฮียนะ
โอ้ย
ยิ่งกว่าแค่ขี้มูกก็มากินกับข้าวเหนียวอีกหนูว่านะ แต่น้องเขาเนี่ยสุดยอดจริงๆนะคะไม่ว่าตัวเฮียเนี่ยจะขอให้ทำอะไรขอให้ทำแบบไหนน้องเขาจัดให้หมดโอ้โหไม่เกินความสามารถของน้องเขาเลย
ใช่เลยอ่ะแล้วก็ต้องขอโทษก่อนเลยนะต้องขอโทษน้องเลยนะตอนแรกเห็นนิ้วน้องเขาไงอุ้มๆสั้นๆนะเราก็นึกว่าโอ๊ยกดไม่ทันแน่นอนแต่พอเริ่มปุ๊บนี่โอ้โหทั้งพลิ้วไหวทั้งรวดเร็วนะแล้วเพลงที่เล่นออกมานะทั้งเพราะทั้งมันอ่ะทั้งเจ๋งอ่ะนะ
มือเล็กๆ
บอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้หลงรักน้องเขาแล้วนะฮะเดี๋ยวจะไปทำป้ายไฟเลยครับ
โอ้โห
พี่ชาญอย่างนี้เลยแล้วกดปิ๊บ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 
เป็นแฟนคลับเป็น FC กันเลย
ยืนดูข้างๆเวทีอย่างนี้เลยเชียร์เลย
นี่แหละน้องๆหนูๆท่านไหนนะคะที่ชมอยู่เนี่ยหาเวลาว่างแล้วก็ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์รับรองนะคะเผื่อมาเป็นกระบี่มือหนึ่งแบบพี่ชาญจะได้มีป้ายไฟอย่างเงี้ยจะได้มี FC บ้างเนอะ
สู้ๆเขา
ช่วงหน้าพลาดไม่ได้กับการไปเปิดห้องเสื้อระดับมือหนึ่งในตำนานเพื่อขายเคล็ดวิชาที่ทำให้บิ๊กทหารและนักการเมืองระดับประเทศต้องตบเท้ามาใช้บริการ
กระบี่มือหนึ่ง